สวัสดีวันอังคารที่ 21 ตุลา 2568 นะครับ พบกับข่าวสับข่าวด่วนในวันนี้ ไปกันที่เรื่องแรกเลยครับ โอ้โห มีเรื่องฉาวที่พัทยาครับผม คือมีแก๊งนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น 4 คนเนี่ยเหมือนจะเมาๆหน่อยๆ เข้าไปตัดผมที่ร้านทำผมดังแถวหาดพัทยานะครับ ทีนี้ระหว่างเจ้าของร้านเนี่ยที่เป็นผู้หญิงกำลังตั้งใจตัดผมให้ลูกค้าคนญี่ปุ่นอยู่ คนหนึ่งเนี่ยนะครับ อยู่ๆอีก 3 คนที่นั่งรอข้างหลังเนี่ยก็เริ่มก่อเหตุเลย คือคนพวกนี้เนี่ยชนขวดเบียร์กันนะ แล้วก็เอาขวดชี้ๆไปที่กระโปรงของเจ้าของร้าน หัวเราะพูดจาล้อเลียนในภาษาญี่ปุ่นนะ และที่มันแย่กว่านั้นก็คือมีคนในกลุ่มเนี่ยยื่นมือเข้ามา และพยายามที่จะจับเข้าไปเปิดชายกระโปรงของเจ้าของร้านแบบหน้าตาเฉยเลยอะกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลย เจ้าของร้านเนี่ยชื่อคุณกนกการนะอายุ 34 เนี่ย เธอบอกว่าตอนนั้นตกใจมากโมโหด้วย แต่ก็พยายามจะใจเย็นเพราะต้องตัดผมต่อ พอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เรียกมาคุย บอกไปเลยว่าทำแบบนี้มันไม่ให้เกียรติผู้หญิงไทย ไม่ควรทำกับใครที่ไหนแบบนี้เลยนะไอ้กลุ่มญี่ปุ่นนี่ก็มีคนนึงพูดขอโทษนะ แต่ทั้งกลุ่มคือไม่มีท่าทีสำนึกกันเลย จ่ายค่าตัดผม 350 บาท แล้วเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมตอนเกิดเหตุเนี่ยยังมีลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นสาวประเภท 2 เดินเข้ามาในร้าน คนพวกนี้ก็ยังพูดแซวแถมถามคำถามล้อเลียนเรื่องเพศแบบไม่ให้เกียรติกันอีก คือกวนมากอ่ะ คุณกนกการบอกว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่โดนคุกคามจากต่างชาติ เธอยืนยันว่าจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีกเด็ดขาด คือต้องเอาเรื่องให้เข็ดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ใจ มาที่เรื่องถัดไปมีเรื่องจะเล่า คือที่พัทยาอีกแล้วครับ ตำรวจจับแก๊งบัญชีม้าได้ 3 คน แบบโคตรเจ๋งอ่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเขาใช้ระบบ AI ที่เชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิด และกล้องพวกนี้มันจะลิงก์กับหลักฐานข้อมูลหมายจับของตำรวจด้วย ทีนี้ไอ้3หนุ่มเนี่ยก็ชื่อนายสุภวิทย์ นายวายุ และนายพานุวัฒน์เนี่ยดันซิ่งมอเตอร์ไซค์แว้นผ่านกล้องวงจรปิดในเมืองพัทยาพอดีเป๊ะ แล้ว AI เนี่ยมันก็เลยแจ้งเตือนปิ้งขึ้นมาเลยว่า เอ้ยไอ้พวกนี้มันมีหมายจับนะจ๊ะ ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็เลยไปตามจับมันได้กลางเมืองเลย พอสอบสวนเนี่ยพวกเขาก็ยอมรับว่ามีหมายจับจริง แล้วก็สารภาพว่าเคยรับจ้างเปิดบัญชีให้คนอื่น ได้เงินมา 2,500 บาท โดยอ้างว่าไม่รู้เรื่องเลยว่าจะถูกเอาไปใช้เป็นบัญชีม้าของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ประวัติก็ไม่เบานะ เพราะตำรวจเช็คแล้วก็เคยมีคดีลักษณะนี้ที่สน.บางซื่อมาแล้วด้วย สรุปคือโดนรวบส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย โอ้โห AI นี่มันแผลงฤทธิ์จริงๆนะแก ไม่รอดสายตาแล้วจ้า ต่อไปมาที่แก่งกระจานกันบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่อุทยานเขาเปิดยุทธการปราบปรามผู้ที่ชอบล่าสัตว์แบบต่อเนื่องเลยครับ และชุดลาดตระเวนที่เข้าไปในป่าลึกเนี่ยก็ไปเจอควันไฟลอยขึ้นมานะ พอตามไปดูเนี่ยก็เจอปางพักชั่วคราว มีผู้ชายกับผู้หญิงคู่ผัวเมียชนเผ่าคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในนั้นทุกคน ตอนที่เจอเนี่ยผู้หญิงกำลังชำแหละเนื้อสัตว์ในป่าอยู่เลย แล้วสัตว์ตัวนั้นก็คือเม่นใหญ่ ส่วนผู้ชายเนี่ยนั่งสานไม้ไผ่อยู่ เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจเข้าค้นอย่างละเอียดก็ไปเจอกับซากเม่นใหญ่ที่ถูกชำแหละแล้ว เจอปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์1กระบอก พร้อมดินปืนลูกตะกั่ว อุปกรณ์ทำมาหากินในป่าเพียบ แถมรอบๆเนี่ยปางพักอาศัยยังเจอ พื้นที่ที่พวกเขาบุกรุกไปเนี่ยแผ้วถางเพื่อปลูกพืชทำกินอีกด้วยนะ ผัวเมียคู่นี้เนี่ยชื่อนายเชออิกับนางต่อ เขาก็ยอมรับสภาพว่าของกลางทั้งหมดเป็นของพวกเขาจริง สรุปคือโดนจับยกคู่เลยจ้า ข้อหาหนักทั้งล่าสัตว์ป่า ทั้งบุกรุกพื้นที่ป่า โดนนำตัวพร้อมของกลางเนี่ยส่งตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว ข่าวต่อไปมันเป็นเรื่องข่าวปล้นร้านทองที่จังหวัดสมุทรปราการ คือมีหนุ่มชาวกัมพูชาคนหนึ่งเนี่ยชื่อนายยงอุด ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านทองในห้างบางเสาธง โดยที่มันใช้ประทัดนะแกไม่ใช่ระเบิดจริงๆ แต่ตอนปาเนี่ยประทัดดันระเบิดใส่มือตัวเองบาดเจ็บซะด้วยนะซวยซ้ำซวยซ้อนไปอีก และที่พีคกว่านั้นคือมันไม่ได้ทองไปเลยสักบาท เพราะตอนหลบหนีเนี่ยทองที่มันได้ไปนิดหน่อยเนี่ยดันหล่นหายหมด และรปภ.เนี่ยก็เก็บได้เอามาคืนร้าน คือมาเร็วเคมเร็วมากแต่ไม่ได้อะไรไปเลยนะ ทีนี้ตำรวจก็ทำงานไวมากไล่ล่าจนรู้ตัว แล้วก็ตามจับได้แบบฉิวเฉียดสุดๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนที่มันกำลังจะหนีออกจากประเทศเนี่ยไปขอที่ตม.เนี่ย เจ้าหน้าที่ตม.เขาไหวพริบดีเห็นรูปพรรณสันฐานตรงกับที่แจ้งไว้ ก็เลยล็อกตัวสอบสวนทันที ไม่งั้นคงรอดหนีไปแล้ว สุดท้ายเนี่ยตำรวจสมุทรปราการก็พาตัวมันมาทำแผนประกอบการรับคำสารภาพที่ร้านทองนั่นแหละ แล้วก็เปิดหน้ากากให้สื่อดูด้วยนะ คือยืนยันตัวตนได้เลย ไอ้หนุ่มเขมรคนนี้ก็ยอมรับว่าทำจริง แต่บอกว่าทำไปเพราะอยากได้เงินกลับไปประกอบอาชีพที่กัมพูชา แล้วก็โดนแจ้งข้อหาหนักเลยทั้งชิงทรัพย์ แล้วก็มีเรื่องอยู่เกินกำหนดตามพรบคนเข้าเมืองอีก สรุปคือตำรวจไทยเก่งจริงหนีไม่รอดจ้า มาที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับ มีเรื่องเศร้าและน่ากลัวที่จังหวัดแพร่นะครับ คือมันมีผู้ชายคนหนึ่งอายุ 57 ปี พยายามจะตามง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยาที่เลิกกันไป แล้วประมาณ 4-5 เดือนนะ แต่ปรากฏว่าง้อไม่สำเร็จเลย แถมยังรู้ด้วยว่าเมียเก่าเนี่ยไปมีแฟนใหม่แล้ว ทีนี้แหละความหึงหวงมันพุ่งปี๊ดเลย ให้ผู้ชายคนนี้ก็เลยชักปืนออกมายิงอดีตภรรยาเลยครับทุกคน ผู้หญิงก็คือโดนยิงที่หน้าอกกับมืออาการสาหัสมาก โดนส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ส่วนไอ้ผู้ชายที่เป็นคนยิงเนี่ยพอทำเรื่องเลวร้ายเสร็จก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนั่นแหละยิงตัวเองที่ศีรษะเพื่อหนีความผิด เสียชีวิตคาที่ในบ้านไปเลย คือจบแบบโศกนาฏกรรมมากเลยครับ แค่ง้อไม่สำเร็จถึงกับต้องฆ่ากันเลยเหรอเนี่ย น่ากลัวจริงๆ ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบสวนหารายละเอียดของทั้งหมดอยู่ครับผม และนี่คือข่าวสับประจำวันครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสับทันใจในทุกๆวัน สวัสดีครับ